สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูหนิงนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะ วันนี้ครูหนิงจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมศิลปะอะไร มีชื่อว่า แกะน้อยขนปุย เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ลุยเลย
อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ หนึ่ง กระดาษ สอง ดินสอ สาม สีต่างๆ ในที่นี้คุณครูจะใช้เป็นสีชอล์ก สีเมจิก และสีน้ำนะครับ เด็กๆสามารถเลือกใช้สีที่มีในบ้านได้เลยนะครับ สำหรับเด็กโตนะครับ คุณครูจะเพิ่มอุปกรณ์ก็คือ กาวและสำลีนะครับ ใช้สำหรับเพิ่มมิติให้กับรูปภาพของเด็กๆนะครับ ถ้าเด็กๆเตรียมอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำพร้อมๆกับคุณครูเลยนะครับ
หลังจากที่เด็กๆปริ้นกระดาษแบบนี้ออกมาแล้วนะคะ ให้เด็กๆเริ่มที่เลขหนึ่งนะคะ เราลากเส้นไปเรื่อยๆเลยนะคะ ตามลำดับตัวเลขเลย เลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม เลขสี่ เลขห้า เลขหก เลขเจ็ดนะคะ โดยเด็กๆใช้เป็นเส้นโค้งนะคะ ไปเรื่อยๆเลย การที่เราใช้เป็นเส้นโค้งเรื่อยๆนะคะ เราจะเห็นว่าเราจะได้เป็นขนแกะหยิกๆนะคะ นี่เด็กๆก็ลากไปเรื่อยๆเลย เห็นไหม เห็นไหม จนถึงจุดสุดท้ายนะคะ เลขที่สามสิบสามค่ะ เด็กๆ เท่านี้เราก็จะได้แกะแล้วนะคะ เด็กๆ แล้วเรามาวาดทิวทัศน์แบบง่ายๆนะคะ โดยเด็กๆ ลากเป็นเส้นตรงแบ่งระหว่างท้องฟ้าด้านบนและทุ่งหญ้าด้านล่างนะคะ ท้องฟ้าด้านบนเราจะวาดพระอาทิตย์เพิ่มเติมนะคะ แล้วก็มีก้อนเมฆด้วย หรือว่าเป็นอย่างอื่นที่เด็กๆอยากจะวาดได้เลยนะคะ จากนั้นเราก็มาลงสีขาวที่ตัวขนแกะนะคะ เห็นไหมคะ ลงให้ทั่วๆเลย จากการที่ขนแกะเป็นสีขาวนะคะ ทำให้มองเห็นยากนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เติมไฮไลท์ของขนแกะด้วยสีน้ำตาลหรือว่าสีเนื้อที่เข้มขึ้นมานะคะ ลงแบบนี้ เห็นไหมคะ แบบนี้เลย แล้วก็เขียนเป็นหยักๆ เพื่อจะได้ดูเหมือนขนแกะฟูๆแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้แบบนี้ เห็นไหมคะ เห็นไหม จากนั้นก็ให้เด็กๆระบายสีให้ทั่วเลย ไม่ว่าจะเป็นพระอาทิตย์ หรือว่าเป็นก้อนเมฆ หรือว่าเป็นทุ่งหญ้าของเด็กๆนะคะ ระบายไปเลย ระบายให้ทั่วๆเลยนะคะ นี่เสร็จแล้ว หลังจากนั้นคุณครูก็จะลงสีน้ำด้านหลังนะคะ แบบนี้ เด็กๆสามารถใช้สีอย่างอื่นได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีไม้หรือว่าเป็นสีน้ำ หรือว่าจะเป็นสีเมจิกที่เด็กๆชอบเลย เด็กๆสามารถระบายได้เลย ระบายให้ทั่วๆเลยนะคะ ภาพของเราจะได้ออกมาดูสวยๆค่ะ แบบนี้เลยค่ะเด็กๆ นี่ ระบายจนทั่วเลยนะคะ แบบนี้เห็นไหม จากนั้นให้เด็กๆใช้ดินสอ อี อี นะคะ หรือไม่ก็สีเมจิกสีดำนะคะ ตัดเส้นนะคะ เพื่อมองให้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นนะคะ แบบนี้เลยเห็นไหม นี่เสร็จแล้ว พี่ที่โตขึ้นมาหน่อยนะคะ เด็กๆ เด็กๆก็สามารถเพิ่มมิติของภาพนะคะ ให้มันดูแบบว่าเหมือนจริงขึ้นมานะคะ โดยการทากาวที่บริเวณขนแกะนะคะ แบบนี้ หลังจากนั้นให้เด็กๆนำสำลีนะคะ มาติดตรงบริเวณที่เป็นขนแกะทั้งหมดเลยนะคะ แบบนี้เห็นไหม เด็กๆค่อยติดให้มันทั่วๆนะคะ ทาให้ทั่วเลย แล้วก็ติดให้ทั่วเลยค่ะ ค่อยๆติดไปนะคะ ติดทีละส่วนนะคะ ค่อยๆติดเป็นจำนวนน้อยๆ ค่อยๆติดนะคะ มันจะทำให้ภาพเนี่ยนะคะ ดูเหมือนว่าเจ้าแกะของเราเนี่ยนะคะ มีขนฟูๆขึ้นมาเลยแบบนี้เลย ค่อยๆทานะคะ ทาแล้วก็ติดไปทีละขยุ่มทีละขยุ่มแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหม แกะของเราก็ดูมีขนฟูขึ้นมา ดูน่ารักขึ้นมาเลย ทั่วๆเลยค่ะ เด็กๆค่อยๆสังเกตนะคะ ว่าตรงไหนที่เรายังไม่ติดแบบนี้ เสร็จแล้ว
อ่าเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ แกะน้อยขนปุยของเราทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปแล้วส่งเข้าไลน์กลุ่ม เอาไปอวดคุณครูกับเพื่อนๆของเราในห้องด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย